ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้เราก็โอ้ เก็บของนะเดินทางกลับกัน นี่ค่ะก็ เก็บของนะคะ บางส่วนก็เอากลับเนาะก็นู่นแหละนะคะเดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะคะแต่ถ้ามีงานสำคัญเนาะเราก็มาตลอดนะคะเราไม่เคยทิ้งลุงทิ้งป้านะคะนี่คือที่ทำไมต้องเก็บคือพอดีเราอะ เออต้องได้ดูแลนะลูกๆหลานๆอาจจะไม่ค่อยมีเวลามานะก็ งานสำคัญสำคัญแล้วเราก็มาฮะ เออนี่ทุกคน เออ วันนี้ไม่ใส่กระโปรงนะคะไม่เป็นคุณหนูนะวันนี้เป็นลูก ฮะ
ดาวเฮกระดินประทาน
ตุ้มหูเหบ่
วันนี้เป็นลูกคุณหนูค่ะ
ฮะอะไรนะ
เป็นลูกคุณหนู
เป็นลูกคุณหนูคุณหนูเปรี้ยวนะบ่ ลูกคุณหนูเปรี้ยวเหรอคะ เออ
ไปเดิน
เออทรงเราต้องเอาตัวยาวๆกว่านี้จักหน่อยเนาะค่อยกะไม่ถือได้อยู่นั่นเดี๋ยวคู่มือกะ โอ้ทรงรีบเลยนะ
เก็บดีค่ะ
คาเดฟคาเดฟบอลลูนบอลลูน เออ อ่ะ ของฝาก กลับจากบางปู่ <laughs> อ่ามาละกะ อืม ปู่แอนเก็บ เงินเก็บทองมาแล้ว
พี่ไทยบ้านนอก
บอกโอ้พี่ไทยมันนอกอืม นี่ค่ะหลังจากเสร็จงานเนาะเนี่ย พี่ไทยบ้านนอกก็เก็บนะเงินเก็บทอง
แล้วมีมันเจ็บซื่อๆอะ
เออเดี๋ยวเราไปลาปู่ก่อนเด้อ ลาปู่ก่อนกลับนะ สัมภาระขามาเต็มขากลับก็เต็มคือเก่านะคะ
อู้
นี่
ย่อย อืม โอ้โห เต็ม
อันนี้สัมภาระชาวสี่กอนะคะที่มาช่วยงาน ป้าเนาะ นี่เพราะว่าขากลับมันกลับไม่ได้นะคะต้องฝากรถนะคะใช่ฝากรถแอดกลับนะคะทุกคน
เฉลี่ยรถนะ
ยังดีที่รถแอดเบาบางลง แต่ก็แต่ก็ขากลับก็จะเต็มคือเก่าแต่ยังดีที่ของเราเบาบางเพราะว่า
ใช่ อืม โอเค อืม
ป้า
สามคนสี่คนเนาะ
มันจะเตะ
ได้
พอดีเป๊ะ พอดีเต็มในรถ
อืม พอดีปิดท้าย ชื่อผ้าเพื่อตุกนะ
เอาอันนี้ขึ้นไปด้วย เอาอันนี้ขึ้นไปด้วยเถอะ
อืม เออมันหักแล้วนี่เออ
มันไม่ปิว
เออ
ปิวหันแล้ว
ว่างซื้อๆไป
ลงไปให้มันกัน
ซื้อทำไมไหน
เนาะ
ซื้อทำไมไปมือกลับไม่ได้นี่
มันเหี่ยวแล้ว
โคหัก
เอาไหมลูกเอาไหม
เอาลงขยะเลยไหมลูก มันเหี่ยวแล้วหนูจะไปทำไม อ่ะเอาออกเลยเดี๋ยวพ่อจะปิดฝาท้ายแล้ว
ปึ๊บ
เออ
สอดตราดอ่ะอะไร
ไปไปไหว้ปู่กัน ไปค่ะไปคุณก็เก็บสัมภาระนะคะยายอ้อยก็เก็บโอ้วน้องเมนมีข้าวต้มลูกไปกินข้าวต้มลงท้องกันไปแล้วไปแล้ว ไหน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  อ้า ป้าแอนได้คิดถึงหนูไหมถามป้าแอนดิ
ถามดิ โอ้ยอย่าพูดเลยคำว่าคิดถึงคิดถึงทุกลมหายใจเลยลูก ไม่รู้เป็นไรเห็นใครตัวน้อยๆก็เห็นคิดถึงแต่มินน้อย
ลูกอ่ะ
เนาะคนเคยอยู่ด้วยกันอะนะ คนเคยผูกพันนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ไป
ขนมด้วยอ่ะค่าขนมด้วยอุ้ยป้าแอนยังไม่ได้ไปเอาค่าขนมให้หนูเลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่กระเป๋าเสื้อ
กระเป๋าเสื้อใส่
ก็ว่าเสื้อวัดน้อยหน่อย
อุ้ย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 ดูจำเป็นนะเป็นนางเป็น
เอาใส่เอาใส่
โอ้โหรู้นะ เอาพับพับพับ
อุ้ยพับพับอีกพับ
พับครึ่งอีกลูก
พับพับ
พับยังไงลูก
พับใส่ยังไงคะพับใส่ยังไงพับอีกพับอีก
ใช่
พับอีกเออฉลาด
ก็ว่าเสื้อวัดน้อยจนว่า
ฉลาดนี่หว่า
เออแล้วก็ติดมันนะ เอาใส่ยัง
ไปใส่เข้าไปข้างใน
ยัดเข้าไป
ใช้ปากนั้น
ปากด้วยต้องปากด้วย ถ้างั้นมันไม่เข้า
ลงมา
โอ้โห
มิน
เออโอ้เรียบร้อยค่ะ
โอ้แล้วปิดซิปปิดซิปอย่าให้อย่าให้หล่น
คณะทัวร์นะคะก็ สวัสดีค่ะ
ซีนั่งตรงนี้เลยนะ
เป็นไงนอนหลับสบายไหมคะเมื่อคืน
หลับสบายค่ะ
มันเหลือแค่ไม่กี่นี้เองเอามาเอามาก็ได้มา
นี่นะคะก็
สามสี่เอง
ทานนะคะ
สามสี่สามสี่ถ้วย
ข้าวรองท้องก่อนออกเดินทางเหมือนกันเนาะ ข้าวต้มค่ะ ตักได้เลยค่ะ บุฟเฟ่เลยค่ะ ชอบชอบมากชอบน้อย <laughs> พออิ่มแล้วก็นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่ค่ะ นั่งค่ะ นั่งโต๊ะได้นะคะ
ตัวหน้ามา
อืม
ไอ้ ยังติดอยู่พอดีนะอยู่กันทุกวันน่ะ
พ่อเปาก็เก็บของ
หมดเลย หาตั้งกล้องใครอยู่ตรงหน้าร้านยายฮันนี่น่ะของใครเด้อ
นี่เหรอ
ไปดูดิ มีมีไปดูดิ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนกลับนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เดินทางมากับคณะทัวร์นะคะของ อ่าคุณอิสระเดินทางกลับกันอย่างปลอดภัยเนาะ นะคะ โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะคะ อืม โชคโชคมันหมานกันค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ